สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ ลงจากเขาฝั่งด้านโน้นนะครับ FC เนาะ ก็ขึ้นมา ไร่มาสวนเนาะขึ้นมาที่สวนยางพารานะครับ FC โอ้ขึ้นมาใส่ปุ๋ยนะครับนี่ ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยให้กับต้นยางเล็กเนาะก็ <coughs> ขึ้นมา วันนี้ขึ้นมาใส่ปุ๋ยนะครับ FC ไม่ได้ขึ้นไป ช่วยช่างพงเนาะใส่ปุ๋ยก่อนนะครับพี่ซี วันพรุ่งนี้ค่อยขึ้นเนาะ ใส่ปุ๋ยก็นี่ครับ ใส่ขุดเรียบร้อย ใส่เรียบร้อยเนาะ ก็เหลือ อ่ะ นี่ครับ ใส่ปุ๋ย โอ้นี่ครับบรรยากาศเนาะ วันนี้ก็อากาศก็แดดร้อนอยู่นะครับพี่ซี เพราะว่า ช่วงเที่ยงเนาะ อันนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับพี่ซี ก็ขึ้นมาใส่ปุ๋ยให้กับต้นยางเนาะ ดู มันไม่สวยเนาะก็ขึ้นมาใส่ นี่ ปุ๋ยผมก็ใส่แล้วนะครับพี่ซีแต่ยังไม่เสร็จเนาะโอ้ยวันนี้ช่างพงก็ ขึ้นไร่ขึ้นสวนเนาะโอ้แดดแล้ว ขึ้นไร่ขึ้นสวนขึ้นไปตัดหญ้า หรือว่าใส่ปุ๋ยเนาะ ผมก็ ขึ้นมาใส่ปุ๋ยครับพี่ซี เอา ปุ๋ยก็ คิดว่าจะไม่พอเนาะ เพราะว่าเอาขึ้นมาไม่เยอะนะครับพี่ซี ขึ้นมาก็ มาดูแล สับหญ้าสับ เถาวัลย์เนาะ ใส่ปุ๋ยไปด้วยนะครับ ก็เนี่ย ลงมาจากเขา ฝั่งด้านโน้นเนาะ ขึ้นไปหาอยู่หากินนะครับพี่ซีกลับมาถึงบ้านก็ กินข้าวทานข้าวกินน้ำเสร็จก็ขึ้นมาเลยนะครับพี่ซีเอาปุ๋ยก็ใส่ กระเป๋าเอา คิดว่าจะ ใส่ให้เสร็จวันนี้นะครับพี่ซี แต่ก็ปุ๋ยก็หมดเนาะเพราะว่าไม่ได้เอาขึ้นมาเยอะ แต่ใส่เยอะนะครับพี่ซีโอ้ย หลุมละกำครับต้นยางผมก็ เห็นแล้วนะครับพี่ซี ทีแรกผมขึ้นมาเนี่ยโอ้โห หญ้าก็รกเนาะทีนี้ หญ้าไม่มีแล้ว เมื่อคืนเมื่อวานนี้เนาะพี่ซีฝนตกโอ้โหน้ำอยู่ที่นา ที่สระเต็มแล้วครับพี่ซีทีนี้ ก็หายห่วงแล้วนะครับพี่ซีเนาะ ข้าวก็เขียวสวยแล้วครับพี่ซี วันนี้สงสัยช่างพงจะ ขึ้นมากรีดยางอยู่ที่ไร่ภูหลวงแน่นอนวันนี้ นู่นแหละครับช่วงค่ำๆนู่นแล้ว ก็ เห็นช่างพงขึ้นไป ไล่ภูกระปาดนู่นนะครับพี่ซีตรงสวนยางใหญ่นู่นสูงๆนะครับพี่ซี ขึ้นหาอยู่หากินเนาะ เมื่อวานนี้ วันนี้ เช้าเนาะ ตอนเช้าก็ขึ้นไปแต่เช้านะครับ FC โอ้ย หมอกลง ฝนตกหมอกลงนะครับ FC แดดก็ร้อนเนาะวันนี้ อ้าว ดียังดีกว่าฝนไม่ตกเนาะ ครับ ก็มานั่งใส่ปุ๋ยก็มานั่งพักเนาะ เหนื่อยแล้วก็ เพราะว่าขึ้นเขา วันนี้ก็ขึ้นช่วงเที่ยงเนาะ ไร่ภูหลวงก็ขึ้นเขาอีกเหมือนเดิมเนาะ เดินขึ้นมานะครับ FC มอไซค์ขึ้นไม่ได้ ทางมันลื่นนะครับ FC ไม่ใช่ดินลูกหิน ดินลูกรังเนาะ เป็นดินเหนียว ทางมันลื่นก็เลยเดินขึ้นเอา โอ้ เห็นฝนตกใส่แล้วต้นยางก็เริ่มเขียว เริ่มโตแล้วครับ FC รออีก 7 ปี 8 ปีเนาะ ได้กรีดแน่นอนนะครับ FC กรีดยางพาราเนี่ย เพราะว่า ปุ๋ยก็มาใส่แล้วครั้งหนึ่งนะครับ FC เนาะ นี่ครั้งที่สองนะครับ FC คิดว่าจะใส่เดือนละครั้งเนาะ ใส่เดือนละครั้งเอาดีกว่าไม่ได้ใส่ ปล่อยให้มันขึ้นคนเดียวก็ยากเนาะ ต้องเอาปุ๋ยมาช่วยนะครับ FC เพราะว่า รอให้มันกินแต่ปุ๋ยอยู่ในสวนเนาะ มันก็ไม่พอนะครับ FC ไหนจะหญ้าด้วย หญ้าก็รกเนาะ ทีนี้ก็พ่นยาเสร็จเรียบร้อย หญ้าก็ตายหมดแล้วเนาะ ถ้างั้นก็ไม่มีพ่นยานะครับ FC เอาจอบมาดายมาเสีย ยากนะครับ FC มันเอาไม่ทันแน่นอน เพราะว่ามันรกเนาะ แบบของช่างพงนี่ก็เหมือนกันนะครับ FC ถ้าปล่อยไว้นานๆนี่ไม่พ่นยาเอานี่ รกจริงๆ หญ้าคานะครับ FC โอ้ เห็นแล้วต้นยางก็ เห็นต้นยางฝนตกใส่ก็ ดูสดชื่นนะครับ FC ต้นยางพาราก็ นี่ครับ ก็ไม่รู้ว่าช่างพงทำอะไรอยู่เนาะ อยู่บนเขาลูกโน้นนะครับ FC อยู่ที่ไร่ภูกระปาดหรือว่าอยู่ด้านล่างตรงนี้เนาะ ถ้าอยู่ตรงนี้นะครับ FC ไม่เห็น ถ้ามองไปก็จะเห็นรถไถเนาะ เพราะว่าขี่รถไถขึ้น สงสัยอยู่ด้านบนโน่นนะครับ ตรงโน้นเนาะ โอ้ ภูตากมอง เอ้า ขึ้นเขา ขึ้นได้ทุกวัน เหนื่อยก็จริงนะครับ FC ขึ้นได้ ลงมาก็หอกแหกหอกแหกลงมานะครับ FC เดินขึ้นเขาเนี่ย ขาขึ้นขาลงเหมือนเดิม เหนื่อย แต่ยังไงครับ FC เพราะว่าใจมันรักไปแบบนี้นะครับ FC ชอบขึ้นเขาเนาะ อันนี้ภูหลวงนะครับ นี่ทางขึ้น นี่ครับก็ เอ้า คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ